สวัสดีครับ ทุบสถิติโลกครับ จากเวลาที่เคยเฮ็ดดีมาในรอบ จากปีเนี่ย 5 6 7 ปีครับ ที่ ลุยงานหมอลำมา มื้อนี้เก็บเวที2 ชั่วโมง 59 นาทีครับ ในรอบ โอ้ มันบ่แม่น7-8 ปี10 กว่าปีครับที่ลุยมา เรียบร้อยไปแล้วครับ เลิกตี 1 1 ถึง 2 2 ถึง 3 อันนี้ 3:59 โอ้โห บ่ธรรมดาครับ เพราะว่ามันเก็บง่ายครับ มันสะดวก มันแจ้งหูแจ้งตาครับ ทุกอย่างสะดวกสบายไปเลย เสียหม้องเดียวเสียหม้องบ่ได้หลับได้นอนครับเมื่อคืน เอารถไปแอ้มเป็นสังกะสีครับ แอ้มเป็นหัว เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เจาะปูน ก็เลย นี่ขนาดเพลียๆกันน้อยๆนะครับ ผมก็มาหลับฟัง 4 ทุ่มกว่า 4 ทุ่มครึ่ง แต่นอนอยู่2 ชั่วโมง ครับกะแล่นไปนี่ครับบ่ไกลพระประแดงอาเขตก็30 กว่าโลครับ แล่นจากนี้ไปแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจัง อีถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง พระประแดงอาเขตบรรยากาศเป็นจั่งใดครับ ตอนเช้า ไปล้างไม้ล้างมือขึ้นรถเลย เร็วเดินทางไกล <laughs> หัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ <laughs> โอ้ เฮ็ดหน้าที่ใดซ้ำๆย้ำๆมันก็ เป๊ะจั่งซี้เนาะ ของผมขึ้นรถแต่ยาก ก็ขึ้นปั๊บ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 แป๊บเดียววะ เร็วดีขนาดวะ <laughs> เร็วก่อนไอ้เต้นนะเป็นไหนจังวะ
แล้วเขาเลย
<laughs>
นี่ละไปมืออาชีพ ต่อไปพอดีแล้วรุ่น
คนมันเหลือหน่อยดิ
เมียแล้วหรอก
งอมมาแล้วเมื่อยอ่ะคนมีหน่อยอ่ะงานหลายทุกมื้อเนาะ
ดูมือลองมือกันเนาะ เออมึงคือนี่
เสาทางสามเทียมแหละ เอาบักนิ่มไปเอาเสียอีหยังมาอีกเนี่ยมันคือสีม่วงคือแท้
เสียมาตะวันเด้อ
ตั้งใจมาเลยเด้อน่ะ
ต้องตั้งใจเนาะเอา
บ่เห็นไอ้นั่นเลย บอ เออไปทั้งไหนก็ไปพาไปดู ตั้งบ่เป็นไหม ไปฟ้าไปตีทีมเร็วอยู่ดอกแป๊บเดียว
มันแยก
ไปได้ก็ไป มาใครเสร็จแล้วมาเลย เร็ว เร็วเร็ว ล้างไม้ล้างมือมาเลย เร็วๆอย่าลีลา
ร้านมันเนี่ย ร้านมันเป็นนั่งกับจาน ตั้งโตดิ
หัวโตแล้วมันเหม็นควัน
หัวโตมันกินเหล้าอยู่แล้วหัวโต
แล้วพร้อมกันครับมื้อนี้ ทั้งคอดตูนตูมทั้งเต้นทั้ง ฉากทั้งเวทีครับออกพร้อมกันเบิดมีแต่รถไฟผู้เดียวออกก่อนรถไฟรถจอ กับรถบัส โอ้ ผลงาน บ่ธรรมดาครับตอนนี้เริ่มโอเคแล้วครับ
อ๋อผู้ใดเนี่ย
ตั้งกะเร็ว ตั้งก็ได้แล้วครับ2
ที่สี่แล้ว
ชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้ ถ้าพร้อม เวทีพร้อมประดับ3 ชั่วโมงครับ ก็ถือเวลาว่าถือว่าโอเคครับ รับได้แล้วตอนนี้ งาน300 โลแสดงว่าเขาผ่านได้แล้ว ระยะ300 350นี่แล่นได้แล้วครับ แต่ก็บ่อยากให้มีดอกมันเมื่อย <laughs> แต่ถ้ามีก็บ่เป็นหยังครับถ้าบอสเรารับมาก็ เฮ็ดได้ครับ เราจะได้สบายใจ แม่นว่าโอ้งาน ไปจั่งซี้ทันบ่น้อทีมงานไหวบ่น้อไหวครับสบายสบายครับ อันนี้ทีมงานเรา100เกิน100แล้วครับตอนนี้เกิน100%แล้ว ขึ้นไปเร็วๆ
แล้วก่อน
ลีลา
ไม่หลงหรอก
อะไร เดินมาทำไม อะไรกัน
มาหาลูกพี่เลย
นู่นก็30 โลเจอกัน
โอเค
ไอ้อย่าลืมอย่าลืมเห็นปั๊บ จำได้แล้ว ไอ้ห่านี่ มึงสองอันแล้ว
ขาไม่ใส่ขา เฮ้ยจิ้มนั่งแตก
นี่ยังไม่ได้จับอยู่
นี่เลยขาน่ะ
เนี่ยเดี๋ยวซื้อมาใหม่ หลังจากที่จับมาหลายมือละ
นี่ขานี่
จับโทรศัพท์อะไรเนี่ย
นี่ขานี่กู
อันไหนโอ้นั่นขาจับท้ายน้ำถนนนั่นนะ
เนี่ย
โอ้ก็ยัง
เดินทางต่อแล้วครับ
กินน้ำเนาะเจ้าใคร ไปพระประแดง
โอเค
ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วคิดฮอดบ้านนอกละ
โอ้ยไปคิดป้าพารถคิดฮอดโทรศัพท์มึงนั่นแหละ
ฮอดบ้านนอกแล้ว
อันคนก็บ่คิดฮอด
เจ้ารู้เองได้ เขาก็คิดว่ากันทุกมือนั่นแหละ
ดาวใดภาคดีนบ่
เอาตำเต้านี่แหละ
พักดี
อยากไปอยู่ภาคดีเนี่ยเดี๋ยว ไป
เนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาอยากไปอยู่แล้วพักดีอยากไปอยู่ชุมแพแล้ว
ไปนี่ไปเหนียว
ขอน้ำหนาดอกเพราะว่าบ่เคยแลนเลยเสียนี่
ผู้ใดน้ำหนา
ซุ้มนี่ล่ะ
จูจอเพิ่งก็ไม่ได้ไปด้วยล่ะ
ไปไปเร็ว เนี่ยแต่สมัยชิคล่ม แย่งเขาตัวน่ะ คอนวอยล้วนๆเลยนะ
โอ้นี่นอนอยู่ไหนกัน
เต๋
รถฉากรถ
อ๋อมันนอนอย่างนี้นี่
ก็เขาบอกได้ไปด้วยนั่นน่ะ
เอามันหักเก็บของแล้วมันล้างไม่ล้าง
โอ้ย เต้นเรียกความหอนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอยู่
เสียนัดกันจูด้วยเดี๋ยวนี้อันท่อดังๆเลย
ไม่ได้เติมน้ำมันเอามืออื่นยังเติมเอาบินในเอามือนี่เดียว เติมพัทยาไปเลย นี่แหละ
ออกพยายามลุงต่างจังหวัดน้องมันเรื่องเป็น
เนี่ย
พัทยาก็ไปอ้อมก็มาชลบุรีดีโป่งสะเก็ดนั่นเนี่ย บอวิน
วินเราไปอ้อมใหญ่เนี่ย
เนี่ย
ตะกี้มันเป็นระยองเนี่ยเนาะ
นี่มันอ้อมใหญ่เนาะ โอ้ไหนไประยองวะ
ที่มันเป็นระยองเนี่ย
ไปลง LG ไปลงนั่นดีกว่า ไป คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับเดินทางกันมาเนี่ยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ